โครงการส่งเสริมการใช้คาร์บอนฟุตพริ้นท์บนผลิตภัณฑ์ในประเทศไทย
ก็คือการจัดการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการ ลดก๊าซเรือนกระจก เพราะว่าวิถีชีวิตของเราทุกคนก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอนนะครับ ก็การบริโภค สินค้าต่างๆก็เป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจก
เครื่องหมายคาร์บอนฟุตพริ้นท์นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค เนื่องจากว่ามันเป็นการที่ทำให้ผู้บริโภคและผู้ผลิตมีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจก โดยที่ผู้ผลิตเมื่อรู้ว่ามีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในจุดไหนของกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง เพื่อที่ช่วยลดต้นทุน แล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันผู้บริโภคเนี่ยก็จะมี ทางเลือกในการเลือกซื้อสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น
สนับสนุนโดยองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก